ให้ท่องบทนี้ถ้าอยากหมดเวรหมดกรรม เพียงแค่ครั้งเดียว เจ้ากรรมนายเวร อโหสิกรรมทันที สุดยอดคาถา บทสวดอธิษฐานขออโหสิกรรม และการอธิษฐานจิต จากสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน และเหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลาย สำหรับท่านที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พระคาถาตัดเวรตัดกรรม ถอนคำสาบาน สำหรับวันนี้เรามีบทอธิษฐานขออโหสิกรรม จากสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี และคำขอขมาลาโทษจากเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่เราจะได้หลุดพ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรม และเจ้ากรรมนายเวรสักที บทสวดอธิษฐานขออโหสิกรรม และการอธิษฐานจิต มีความเชื่อว่ามาจากสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี นับเป็นพระเกจิเถราจารย์ ผู้มีปฏิปทาจริยวัตรน่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพนับถือทั่วไป มาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่สามัญชนจนถึงกษัตริย์ นอกจากจริยวัตรด้านสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชา คาถาอาคม เมตตามหานิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัตถุมงคล คือพระสมเด็จที่ท่านได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา และได้ถูกจัดเข้าไปเป็นพระเครื่องเบญจภาคี หรือสุดยอดของพระเครื่องวัตถุมงคล 1 ใน 5 ของประเทศไทย ด้วยความน่าเลื่อมใสของท่าน ทำให้พุทธศาสนิกชนชาวไทย เคารพนับถือว่าท่านเป็นอมตะเถราจารย์รูปหนึ่งของเมืองไทย และมีผู้นับถือมากมายในปัจจุบัน การอโหสิกรรมคืออะไร ถ้าจะให้พูดสั้นๆ ก็คือ การเลิกให้ผล การเลิกแล้วต่อกัน การไม่เอาโทษแก่กัน ส่วนกรรมนั้นมีอยู่ด้วยกันสองประเภท 1. กุศลกรรม คือกรรมดี 2. อกุศลกรรม คือการกระทำที่ไม่ดี และหากถามว่าจะต้องขออโหสิกรรมจากใครบ้างนั้น ก็ต้องบอกว่าสามารถขอได้จากทุกคน เช่น พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือคนที่เราไม่เคยรู้จัก เพราะว่าเราก็ไม่อาจรู้เลยว่า เราได้เคยทำกรรมกับใครมาก่อน คาถาบทต่อไปนี้เป็นคาถาบูชาที่ใช้สำหรับขอขมาพระรัตนตรัย และใช้เพื่อถอดถอนคำสาปแช่งที่ติดมา เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราเคยไปล่วงเกินใครบ้าง ไม่เว้นแม้กระทั่งพระพุทธองค์ พระอรหันต์ หรือพ่อแม่เป็นต้น โดยก่อนสวดทุกครั้งให้ทำการสำรวมกายและใจ ทำจิตใจให้เป็นสมาธิ และให้ตั้งนะโมสามจบ โดยว่าตาม ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปรทังคะมัตถเม พันเตอุกาสะทวารตเยนกตัง สัพพังอปรทังคะมัตถเม พันเตอุกาสะขมามิพันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันตุทุกพระองค์พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย จะส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณ ธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มลายสิ้น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบจนเข้าสู่พระนิพพานเทอญ หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนความพยาบาทความอาฆาตและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวร จากนั้นให้ท่านนึกถึงสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสี ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นให้ท่องพระคาถาสั้นๆ9จบดังนี้ ชินะปัญชระปริตังมังรักขตุสัพพทา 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 ชินะปัญชระปริตังมัง รักขตุสัพพทา ชินะปัญชระปริตังมัง รักขตุสัพพทา ชินะปัญชระปริตังมัง รักขตุสัพพทา หรือท่านจะเลือกท่องบทนี้ก็ได้ว่า วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ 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 เมื่อท่านนั้นท่องครบ9จบแล้ว ให้กล่าวต่อไปว่า กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ในทุกภพชาติ ทุกกัปกัน ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย โปรดให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย และทุกกรรมใดๆ ที่ใครทำให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน โปรดดลใจเขาเหล่านั้นให้มีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรต่อข้าพเจ้า สาธุ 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 สำหรับใครที่อยากให้ชีวิตราบรื่น หรือไม่ต้องพบ ต้องเจอกับอุปสรรคใดๆ ให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ ลองน้อมนำไปปฏิบัติดูนะครับ สุดท้ายนี้ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ